สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพบกันที่โคกหนองนามาลีวัลย์นะคะ วันนี้เรามีเพื่อนบ้านมาเยี่ยมชมสวนของเรานะคะ เพื่อน FC ตามมาจากต่างแดนเลยนะคะ อันนี้ก็คือมาดามลัดดาหรือพี่ลัดดานะคะ เป็นเพื่อนของป้ามาลีเองจะเป็นเพื่อนเรียนตั้งแต่สมัยมัธยมต้นเลยนะคะ โอ้ยหมานี่ก็จะเป็นน้ำก้นเนาะนี่แม่ลูก นี่นี่อันนี้นี่ต้นบักเดือฉันนี่
ใช่เหรอ
นั่นน่ะย่างไปดีดีนี่ต้นบักเดือ อันนี้ก็จะเป็นคันนานี่ที่ฉันถ่ายตรงว่าคันนาทองคำน่ะ อันนี้ก็จะประกอบไปด้วยลิ้นจี่ ลิ้นจี่นะคะ ลิ้นจี่ละมุดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลา อ้าว แดดผัดมาต้อนรับคุณระดาละบัดนี้
ปลาเข็งบอกคุณมาริวัลย์
ใช่ อันนี้ก็คือบ่อปลาเข็งของเรานะคะ เพื่อนอนุบาลไว้ อนุบาลจนว่าใหญ่แล้วล่ะ บ่แม่นอนุบาลดอก สิเลี้ยง เลี้ยงในหั้นเลยล่ะ ปลาเข็งจ้า เธออยากตามหาปลาขี้เดิดไหม
ตามหาปลาขี้เดิดยังว่า โอ้ย เจอปลาเข็งยังว่า
โอ้ย เพื่อนสาว
เดิดมาเจอปลาเข็ง
มันมีกลิ่นเนาะ อันนี้นะคะ
มีกลิ่นธรรมดา เพราะว่าปลาเด้ เขาเลี้ยงปลาเด้ ก็กินปลาเฮานะ
เออ ปลาอันนี้น่าจะเป็นปลาหมอ
ค่ะ
ปลาหมอหรือว่าปลาเข็งนั่นเองนะคะ
ปลาขี้เดิดบ่เลี้ยงบ่คะ
ปลาขี้เดิดนี่บ่ต้องเลี้ยงเลยค่ะ มันมาเองเลยนะคะ จ้า อันนี้ก็คือจะเป็น อันนี้จะเป็นแปลงนาอีกแปลงหนึ่งเนาะ
บักสีดาบ่มีคนกิน
บักสีดานี่มันจะต้องตัดแต่งเนาะ ฉันก็บ่ได้ตัดแต่ง มื้อหน้าพุ้นละ ฉันจั่งสิได้มาเฮ็ด
บ่มีคนกิน
พู้น ฉันว่าสิไปปลูกเห็ดใส่พุ้น พุ้น หมองพุ้น
เห็ดละโงกเฮาน่ะ
หมองปลาปลาพุ้น หมองปลา
อันนั้นปลาทางพุ้น
คือมันจะเป็นที่สี่เหลี่ยมใช่ไหม สี่เหลี่ยมนี่เฮาก็มองคันคูนี่เฮาจะ
จ้า
ปลูกปลาไปตามคันคูพุ้น คันคู
โอ้ อุดมสมบูรณ์
สี่เหลี่ยมนะคะ
มีคลอง
อันนี้คือต้น
ที่เราเห็นในรูปนะ
ใช่ อันนี้นี่แหละ นี่แหละคลอง อันนั้นไงพรานหลัง
สวัสดีค่ะพรานหลัง พี่รัตดาค่ะ
พี่รัตดาเพื่อนฉันเรียน
พี่รัตดาที่เป็น FC กันกับพรานหลังอะนะ จำบ่ได้
แล้วมาจากอังกฤษด้วยนี่
แม่น แม่น
เพื่อนมาจากอังกฤษเลยนะ นี่
ทำได้สวยค่ะ
คุณรัตดา
ทำได้สวยน้องชายเนาะ โอ้
เออ
แก้ว แก้ว แก้วสันละวาน่ะ
แก้ว แก้ว
แก้วละวา
อุ้ย คำบอกคำจาพอแล้วก็แก้วอีหลี
แก้วแล้วแก้วอีหลีเด้นี่เราเฮ็ดน่ะ
ต้นอันนี้รู้บ่เธอว่าต้นหยัง
ต้นแดงบ่
อันเนี้ย
ต้นยาง
ต้นนี้คือต้นมะฮอกกานีเด้
โอ้
ต้นมะฮอกกานีนี่เฮาบ่ได้เอามาลงหลาย เอาลง 10 ต้นหนึ่ง เพราะว่าตอนที่เราซื้อมาปลูกอะเนาะ ไอ้พวกยางนา พะยูงสักทองอะไรพวกนั้นน่ะ เราลง 50 ต้น แต่ต้นอันนี้เราลงแค่ 10 ต้น
มันต้น
มันแพง
มันตรงดีเด้นี่ มัน
เออ
ไม้มันสิดี
ไม้งาม มันอยู่นานไม่ได้นะเธอ มันกลิ่น มันมีกลิ่น แล้วไอ้บักละมุดเนาะ บักละมุดเนี่ยก็เป็นหมากอยู่เบิดปีเด้
อ๋อ หมากละมุดตินี่
จ้า แต่ว่ามันยัง
มันยังลูกเล็กอยู่ตัวนี้
ใช่ ยังลูกเล็กๆอยู่
อ่อนซ้อนเนาะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ลูกมันน่ะ อองตองแองแตงอยู่
วันนี้พาคุณรัตดาชมสวนนะคะ เอาหมากเมาต้นนั้นเทิน พุ้นพุ้นพุ้น หมาก พุ้นพุ้นพุ้น ต้นหมากเมา พูดอะพูดอะนี่ต้นใหญ่ๆนี่
โอ้ หมากเมาตัวนี้แหม่มันก็ได้สุกตัวนั้นน่ะ
เออ ถ้ากินเป็นว้า ว ตายแล้วฉันเพิ่งเห็น
นี่ สุกเลย
<laughs> มันกินได้หรือยังนี่
มันยังบ่แดงตัวนี้
ฮะ หมากเมานี่เอาไปตำไหมเธออยากกินตำไหมเธอกินเป็นไหม
กินไม่เป็นอ่ะอันนี้อาจจะกิน
น้องตำเป็นบ่ ชิมดูสิมันเปรี้ยวเลยเธอ
ขอชิมได้ไหมอืม
กินแบบแดงๆมันบ่
มันจะออกฝาดๆเปรี้ยวๆขนาดแดงแดงแดงนี้มันยังไม่หวานเลย
มันเปรี้ยวหรือยัง เขาจะเอาไปตำตัวฉันเห็นคนตำตัว
ที่
เออ แต่ว่าฉัน
อันนี้คงกินไม่ได้เพราะมันยังไม่สุกแต่อันนี้สีแดงเลยนี่น่ะเห็นปะ
อืม พูดอะส่งกระแดง
อืม
มากอันนี้กระแดง
แดงแดดก็ฮ้อน
พูดอะพูดพูดอะพูดอะ
ดกดกดก
เออ อันนี้3 ปีแล้วเนาะมันเขาก็พูดอะ หมากส้มโอหมากส้มโอในต้นหมากส้มโอ
แล้วตรงนี้เลี้ยงอะไรเนี่ย
ปลาเลี้ยงปลา ปลาหลายชนิด อันนี้เป็นปลารวม บ่อนี้คือบาปลารวม
ได้เห็นตัวจริงแล้วเนี่ย เห็นตั้งแต่ เริ่มทำเลยอ่ะ
เออตั้งแต่ขุดใหม่ๆเนาะ
ตั้งแต่ขุดใหม่ๆเลยจ้ะ
ไปดูที่ใหม่
ไป
ดูที่ใหม่นะคะ ตามมาจ้า
สวยสวยอุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์เลยค่ะเนี่ย
<laughs> อุ้ยไปพาเพื่อน
ปลูกอีหยังก็งามยังว่าโอ้ละมุด
มาเดินดู
ละนุดก็เป็นหน่วยแล้ว
นั่นน่ะต้นไอ้อะไรนะต้นไอ้นั้นน่ะ
อันนี้ต้นอัน
ที่ฉันมาถ่ายบ่อยๆนะ
อันนี้ต้นมันต้นหมากอันนะหมากทุเรียนบ่เนี่ย
บ่บักเดือโอ๊ยทุเรียนหามืออย่างน้องสุรันโอ๊ยมาดามฝรั่งนี่ก็จะดำตานาย
โอ้หมากเดีย หมากเดีย
อันนี้หมากเดือ
โอ้ โอ
มันจะขึ้นตล้อดปีเลย อันนี้น่ะ
ขนาดมันกำลังเป็นอีกแล้วนะนะ
แม น
สวยงามจริงๆ
<laughs>
โอ้โหที่ว่าเป็นบุญตาได้เห็น
บักซีดาเนี่ยก็เฮาบ่ได้ดูแลดอกเธอมัน
แต่มันก็ดกอยู่ได้เนาะ
ต้องห่อ มันต้องห่อต้องหยังเนาะฉันก็บ่ได้ห่อนะเปิดนี่อันทุเรียนเทศเด้นี่
ตรงหอมันบอก
เธอรู้จักต้นทุเรียนเทศหมากทุเรียนเทศไหมนี่
เออ
ไปเดินไปอีก
ตรงหอมัน
เดินชมสวน พาเพื่อนสาวนะคะ เพื่อนสาวเป็นเพื่อนนักเรียนของป้านะคะ เรียนด้วยกันม.1ม.2ม.3แล้วก็ห่างหายกันไป
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะคุณป้า
<laughs> มาดาม มาจากอังกฤษนั่นไงหมากบักทุเรียน
คุณภาพตังเลย
ต้นทุเรียนเห
นี่ต้นทุเรียนเฮาที่นี่
ลือต้นเดียว <laughs> เห้ลือต้นเดียวนี่แหละ
โอ ข้างบ้านจะตายยังไง
ถ้าสิยางไปหอดอยู่บ่พุ่น
สิบ่ฮอดล่ะ
ฮะ
เฮาก็สิบ่ฮอด
ถ้ายางพุ่นก็คืออ้อมเลยเด้เธอก็สิเมื่อยเด้เธอก็สิไปทางอื่น
แม่นแม่นเฮากลับแล้วเฮา สิกลับ ไปทางพาหลานไปเบิ่งไดโนเสาร์ละบาดนี่
เออไป ไป
สวยงามสวยงาม
นี่ดิ
เขากำเฮางามงามเนาะ
จ้าจ้ามาไปยืนอยู่หม่องเขากำนั่น
คุณน่ะเขากำโอนซ่อนเขากำเนี่ยวะ
เขากำงามงามแต่ยังว่า
คุณหนังงาม
สวยสวย
บ่ได้หว่านมาปลูกเนาะจ้ะเนาะดำเอา
ดำเป็นนาดำนี่เห็นบ่ถ้ารู้จักแหนแดงบ่ได้เห็นบ่
นี่ติ
ใช่
โอ้ที่ว่าเอาไปเลี้ยงปลาได้เด้
แมน
โอ้ปลูกแหนแดงเข้ามาด้วยกันเลยเป็นผสมผสานไปเลยกับนาข้าว
ใช่แหนแดงนี่มันก็จะคลุมหญ้าคลุมหญ้าแล้วก็ดึงไนโตรเจนให้กับพืชของเรานะคะ
อืม
เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยจ้า
เลี้ยงปลา
เขาเรียกว่าปุ๋ยพืชสด
แม่นบ่ปลาก็กินมันบ่จ้ะ
จ้ะ ปลาก็กิน ในนี้เขาก็จะปล่อยปลา ปล่อย
ในนี้เราก็มีปลาเหมือนกัน
ปลามีอยู่ทุกทงนา
อืม
ทุกไคนาของเขามีปลาจ้ะ
ดีดี
<laughs> ฟังพูดก็เป็นคลองในคลองบัว
อืมทางอ้อเห็นอยู่
เออ
เห็นลงภาพอยู่คลองบัวน่ะ
อืม
สวย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งนะคะเอามาปิดคลิปตรงนี้ มาปิดคลิปตรงนี้
ขอบคุณค่ะ
เอาขอบคุณจังไหนฝากติดตาม <laughs> ฝากติดตาม
ฝากติดตามผู้ใดล่ะ
เออน้ำกันน่ะล่ะ
ฝากติดตามคุณมาริวันสวนหยังก่อสวน
โคกหนองนามาลีวัลย์
ฝากติดตามโคกหนองนามาริวันด้วยนะคะ กับลัดดาอุดรธานีค่ะ
ลัดดาอุดรธานี in England
แมนจ้ะแมน
นะคะ นานๆทีเนาะเพื่อนได้มาเที่ยวเมืองไทยนะคะ
แมนจ้ะ
ขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะ ที่ให้เกียรติมาเดินชมสวนป้ามาลีวันนี้นะคะ ไว้เจอกันหน้าปีใหม่นะคะ ปีหน้าเจอกันใหม่สวัสดีจ้า